Passive income หยุดทำรายได้ไม่หยุดจริงไหม เคยได้ยินไหมครับว่า Passive income มันไม่มีจริงครับ ของจริงมันมีแต่คำว่าทำมากกับทำน้อยครับ อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับ มันไม่มีงานไหนในโลกที่เราสามารถหยุดทำได้ 100%แล้วยังผลิตเงินออกมาให้เราใช้ได้ครับ ถ้าคิดว่าการทำธุรกิจคือ Passive income นะครับ เพื่อนๆลองไปถามเจ้าของธุรกิจดูนะครับว่าเขาสามารถหยุดทำธุรกิจของเขาได้ไหม เอาจริง ๆ เลยนะครับ ถ้าเขาหยุดทำธุรกิจเขาเพียงแป๊บเดียว รับรองว่าโดนคู่แข่งตีเละเทะเลยครับ สุดท้ายธุรกิจก็พังอยู่ดี หรือต่อให้เราจะมีเงินก้อนขนาดใหญ่ ระดับหลายสิบล้านเลยนะครับ เราอาจจะวาดฝันว่าเอาเงินวางไว้ในกองทุนหุ้นปันผล แล้วปล่อยตายเลย เราก็จะมีเงินปันผลมาใช้สบายๆ แต่ถึงยังไงนะครับ วิธีนี้เราก็ต้องคอยติดตามข่าวสารอยู่ดีครับ ว่ากองทุนของเรามันจะเจ๊งไหม คือเราจะต้องคิดตลอดเลยครับ ว่าเราจะต้องโยกเงินทุนของเราไปไว้ในกองทุนอื่นไหม หรือเราสามารถปล่อยเอาไว้ในกองทุนนี้ต่อไป ก็คืออย่างน้อยมันก็ต้องคิดเรื่อยๆแหละครับ สุดท้ายนะครับ คือมันก็ต้องทำบ้างละครับ แค่มันทำมากทำน้อยเท่านั้นเอง ทีนี้บางคนนะครับจะเรียกงานที่ทำน้อยมากๆว่า passive income มันก็ไม่ผิดนะครับ สมมุติคนที่มีเงิน 20 ล้านบาท ถ้าเขาเอาเงินไปวางไว้ในกองทุนหุ้นปันผลที่จ่ายปันผล 5%เขาก็จะได้เงินปันผลปีละ 1 ล้านบาทครับ คือต่อให้เขาจะต้องตามข่าวสารลงทุนเยอะแค่ไหนนะครับ มันก็ไม่ได้เหนื่อยเหมือนกับพนักงานเงินเดือน 20,000 บาท ที่ต้องทำงานต่อเนื่อง 50 เดือน เพื่อหาเงินล้านเดียวเหมือนกัน คือการทำงานเนี่ยมันคนละโลกกันเลยนะครับ สรุปสั้นๆนะครับ ก็คือ passive income แบบหยุดทำ 100%ไม่มีจริงครับ แต่งานที่ทำน้อยมากๆ จนทำให้เราโคตรสบายเนี่ยมันมีอยู่จริงครับ และมันให้ feeling เหมือน passive income น้อง FinEX อธิบายแบบนี้ พอจะเห็นภาพกันบ้างไหมครับ